ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ คุณนดุจเขาเพิ่งถอยรถมาใหม่ค่ะ เขาบอกว่าจะพายงเนี่ยไปเดทกันกับ Tesla คันนี้เลย ถ้าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ นี่ มาพอดีนะคะ จะพาไปไหน
ไปขับรถเล่นกันไป
เดี๋ยวรู้สึกแบบมันบุญก้นมากเลยอะได้นั่งรถด้วย
อะไรคือไปบุญก้น
ได้นั่งรถด้วย
ไปไปขับรถเล่นกัน
โอเคไปกันค่ะ
นี่ดูนะเวลาเปิดเท่มาก
เดี๋ยวมันไม่มีกุญแจเหรอคะ
คีย์การ์ดจ้า
คีย์การ์ดไปอีก
นี่แล้วนี่ดูนี่ดูนี่
ว้าว
อ่า
ล้ำสุดๆ
เห็นไหม
อุ้ยนี่เบิกเลิกมากเลยนะ เพิ่งรับรถมาเมื่อตอน
ใช่ นี่ให้พี่อยู่นั่งคนแรกเลยนะ
ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว
ให้พี่อยู่นั่งคนแรกเลย
อุ้ย
ไปนั่งกัน
ขอบคุณนะคะ ไปค่ะ
มาแวว
ว้า
วันนี้ชุดหวานเจี๊ยบชุดหวานเจี๊ยบ
วใช่ค่ะสาวหวานด้วยนะคะ เพราะว่าคุณนดุจจะพาไปเดทกัน
ไปกันดีกว่าไป อ่าเป็นไงบ้างรถกว้างขวางไหม
สวยมากอ่ะ คือมินิมอลมาก แล้วก็แบบดูแบบไฮเทคสุด
ก็มา ใช่มีขาตะกล้องเราอยู่ข้างหลังด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องตกใจว่า
ๆ ขาตั้งกล้องหรือขาตากล้องนะ
ขาตะกล้อง ขาตะกล้องโผล่มาหนึ่งรถคันใหญ่มาก
เออ ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างนั่งครั้งแรก
รู้สึกแบบ คือรู้สึกดีที่เข้ามา มันไม่รก ปกติรถมันจะแบบมีเกียร์
อืม
มีปุ่มอะไรสารพัดใช่ไหม แต่อันเนี้ยคือแบบ
อืม
คือทุกอย่างมันเรียบหรูดูดีไปหมดเลย
อ่า อันนี้ก็คือ รถนะหน้าตาประมาณนี้ เนาะ สวยงามอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าไปไปเลยยังพี่หยก
ไปค่ะพร้อมมาก
ลุย
โอ้ยหัวติดเบาะยัง
ยัง นะอ่ะโอเค
คุณเบิร์ตทำไมถึงถอยคันนี้มา
จริงๆแล้วบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกเราจองไว้จะเห็นว่ามีมีคลิป TikTok ของเราออกไปเมื่อประมาณช่วงมกราคมเพราะเราไปจองมาแล้วแต่ว่าเขาหารถไม่ได้
อืม โอ้ใช่เห็นแว่วๆว่าแบบจะซื้อเทสลา
ใช่แต่ว่าเขาหารถให้เราเนี่ยไม่ได้
อืม
สุดท้ายเราก็เลยจะต้องหาจากที่อื่นแทนก็กว่าจะทำเรื่องคืนเงินอะไรอีกมันก็ใช้เวลาเนาะคราวนี้ถามว่าทำไมต้องเป็น Tesla บ้างนั่นตอนนี้โลกของเราก็คือแน่นอนตอนนี้น้ำมันเป็นไงบ้าง
ใช่แพงสุดๆ
ใช่ไหม
เติมน้ำมันทีนี้คือแบบ เฮ้ยแกเงินในกระเป๋าฉันบ้างเลยจ้ะ
แพงมาก ใช่แต่บางคนจะมองว่าเอ๊ะแล้วไอ้พวกนี้มันจะถูกกว่าสักเท่าไหร่กันในเมื่อค่ารถมันมันค่อนข้างแพงมาก
อืม ใช่
แต่หนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าด้วยความที่เราเป็นสื่อไอทีอ่ะ
ค่ะ
พี่หยกนึกออกไหม
อืม
คือเราจะขับรถสันดาปไปตลอดมันก็มันก็จะดูแบบแปลกๆใช่ไหม
เออ มันก็ต้องแบบดูล้ำนิดนึงเนาะ
เออ ใช่ก็เลยต้องแบบรู้จัก อี วี ให้มากขึ้นแล้วก็ถ้าไม่เคยเหมือนเหมือนเรารีวิว
ค่ะ
Android อ่ะถ้าไม่เคยใช้ Android มันจะพูดได้ไงว่า Android เป็นยังไง
อืม
เหมือนกันถ้าเราไม่เคยขับรถ อี วี แล้วเราจะรู้ได้ไงมันไม่มีความกระชากใช่ไหม ถ้าเราไม่เคยขับรถ อี วี อ่ะเราจะไม่รู้ว่าเป็นแบบเมื่อกี้
ใช
คือเมื่อกี้มันจะเป็นจังหวะที่รถสันดาปไม่มีก็คือว่าทุกครั้งที่เราผ่อนคันเร่งออกอ่ะก็คือยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันจะมีความหนืดเดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งสองสามเห็นปะ
อืม อ่ะเนี่ยอันนี้คือไม่ได้เหยียบเบรกนะคะอันนี้แค่แบบคุณนดุจผ่อนคันเร่งเฉย
ใช่ มันก็จะมีการแบบมันเป็นระบบของรถไฟฟ้า
ๆเขาบอกว่ามันจะช่วยในการแบบประหยัดเบรกได้ด้วยประมาณนึงเลยนะ
ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยรถสันดาปมันจะไหลไปใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่
สันดาปคือรถรถน้ำมันอ่ะนะเผื่อใครฟังแล้วอาจจะงงๆที่แบบพี่ไม่รู้พูดอะไร
ค่ะ
เนาะ
<laughs>
เอาละเราจะเหยียบให้เร็วขึ้นแล้วนะ
อ่ะไปค่ะ
นะไม่ต้องรอรอบเห็นไหม
โอเค โอเค
อ่าไม่ต้องรอรอบแต่
อันนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ไหมว่าแบบศูนย์ถึงร้อยนี่สี่จุดสี่วิอะไรประมาณนี้อ่า
ใช่ สี่วิ ประมาณนี้คือเราเป็นคนไม่ได้ขับรถเร็วอยู่แล้วเราเป็นคนค่อนข้างขับรถปลอดภัยถามว่าไอ้จังหวะที่เราเนี่ยผ่อนคันเร่งออกแล้วมันหนืดๆเงี้ยมันรู้สึกเป็นไงนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เหยียบเบรกนะเห็นปะมันจะค่อยๆช้าลงเห็นไหมซึ่งเราสามารถปรับโหมดพวกนี้ได้ด้วยนะ
ค่ะ อ่า อย่างแบบตอนเป็นคนขับอย่างเงี้ยรู้สึก ไม่คุ้นไหม
ไม่คุ้น
ใช่ไหมมันจะรู้สึกแบบปลอดภัยไม่ปลอดภัยหัวมันจะทิ่มอย่างเงี้ย
ใช่ เรารู้สึกมันมันแปลก
เออ
เรารู้สึกมันแปลกเพราะว่ามัน มันมีความแบบหนืดๆแปลกๆใช่ไหม อ่าอันเนี้ยปรับแบบ creep แล้วนะมันจะเขาเรียกว่า
ค่ะ
stopping mode ก็คือ
อือหือ
จะมีแบบ creep แบบ roll แล้วก็แบบ hold ก็คือถ้า
ค่ะ
hold นี่ถึงขนาดจอดนิ่งๆได้เลย
<laughs> อาจจะหัวทิ่มกันเลยทีเดียว
ใช่อันนี้ก็จะแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมเห็นไหม
อืมเออก็ยังหนืดอยู่นะนี่ขนาดเป็นแบบครีปนะคะตอนนี้
เห็นปะ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราขับมาสักพักหนึ่งพี่หยกเป็นไงบ้างเอาเรื่องความกว้างขวางก่อนชอบไหมรู้สึกว่าใหญ่โตไหม
ชอบมากรู้สึก
รถใหญ่โตไหม
คือช่วงที่วางขาอะมันมันกว้าง
มันกว้าง
แล้วมันโปร่ง เออมันไม่มีแบบเกะที่แบบยื่นลงมาแล้วทำให้เราแบบเข่าติดอะไรอย่างงี้เพราะว่าด้วยความเป็นคนขายาว
อ่าขายาวมาก
แล้วก็ ขายาวใช่แล้วนี่ใส่ส้นสูงมาด้วยก็ยังแบบยังไม่มีการติดเข่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
มาก
แล้วก็เบาะนั่งสบายมากคือโซฟาหรือเปล่า
เบาะดีนะ
เออเบาะดีมากเลยอ่ะนุ่ม
อันนี้ไฟเลี้ยวก็จะแบบอยู่ทางซ้ายอันนี้ขับเหมือนรถยุโรปที่เราเคยขับเบนซ์มาก่อนก็คือเกียร์นี่อยู่ทางขวา
ค่ะ อืม
ไฟเลี้ยวทางซ้ายแล้วเราจำได้ว่าตอนเรามาขับซูซูกิสวิฟต์พักหนึ่งตอนที่เราขายเบนซ์ไปอะเรางงมาก
งงไหมซ้ายขวา
ตอนนี้กลับไปขับซูซูกิก็งงอีกรอบ
ซ้ายหรือขวา
คือคือวันเนี้ยพอจะเข้าเกียร์มันก็พยายามเอามือมาเกียร์ไหนวะ
เออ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 ใช่
เกียร์อยู่ไหนอะไรเงี้ย เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะ
เฮ้ยเราเจอเพื่อนด้วยนะข้างหน้า
ข้างหน้าคือเทสลาเหรอ
เทสลา
จริงเหรอ
เออเขาไปเขาไปติดปีกข้างหลังอ่ะ
เทสลาเต็มไปหมดเลย อ๋อติดมาเหรอ
นี่
โอ้เทสลาเต็มไปหมดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะไปข้างๆหน่อย
เทสเออเทสลาจริงด้วยอันนั้นน่าจะโมเดล
ใช่เทสลา เหมือนกันแต่ว่าเขาไปติดเห็นไหมติดขอบข้างหลังอ่ะปีกข้างหลังนี
อ๋อเออเทสลาจริงๆว่ะ
่
เฮ้ยพี่สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โย <laughs> ให้พิมพ์ใส่หรือเปล่า
ฮะ เขาเขาคงถามว่าจอดทำไมวะ
เออ
สสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขี้ขิงวะไม่ มาเหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือน family เดียวกัน
เออใช
เหมือนเพื่อนกัน
่
เอาละพี่โยเคยนั่งเบนซ์เรามาแล้วรู้สึกว่านิ่มกว่าไหม
ค่ะ นิ่มกว่าค่ะ
เบนซ์นิ่มกว่าหรือว่านี่นิ่มกว่า
ส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวไม่ ไม่ชอบเบนซ์อยู่แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
มันมีความสปอร์ต
อ๋อแต่คุณขับเบนซ์นี่
ฉันขับ บี เอ็ม
อ๋อ
ไม่ไม่คือจะบอกยังไงอ่ะแบบ
จบเลย
feel ของคนนั่งอ่ะเวลานั่งเบนซ์อ่ะเบาะเขามันจะแข็ง
อ่า
แล้วมันจะ sporty มากๆเวลานั่งแล้วมันจะไม่รู้สึกไม่สบาย
อ่า
แต่อันเนี้ยด้วยเบาะหรืออะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกนั่งแล้วเออรถมันก็ไม่ได้กระแทกแรงหรือเวลาตกหลุมอะไรเงี้ยมันมันไม่หนักอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ
เออมันไม่กืระเทือนหนัก
ม
แต่นี่รู้สึกช่วงล่างโอเคนะ
รู้สึกดีนะ
ใช่
เดี๋ยวถ้าเราเหยียบให้มันเร็วขึ้น
ค่ะ
เราอยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้หลังติดเบาะเป็นยังไงเกิดมาก็ไม่เคยรู้เหมือนกัน
เออใช่
อยากรู้ไหม
อยากลองเอ๊ะมีคนบอกว่าอยากลองอยู่ข้างหลัง
อยากตากล้องบอกอยากลองบ้าง
ขาขาตั้งกล้องอะอยากลอง
ขาตั้งกล้อง คุณเรียกเขาว่าขาตั้งกล้อง
<laughs> ใช่
อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวเราขับไปทางนู้นหนึ่งอะไม่เลี้ยวเดี๋ยวเราขับไปทางราชพฤกษ์โอ้โอ้เทสลาคันนั้นขับแซงเราอีกแล้ว
เอ้ยเขาแซงเราค่ะเขาแรงกว่า
เฮ้ยเขาปาดว่ะ
เอาไปค่ะตาม
อย่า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 
อย่าอย่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะไม่ดีไม่ดีห้ามทำค่ะ
ไม่ดีไม่ดีปลอดภัยไว้ก่อน แซวเล่นคือเหมือนกับว่าเขาขับรถเร็ว
เอ๊ะอันนี้เรื่อง lane assist เป็นยังไงคะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิด autopilot ให้ดูแล้วกันเนาะ
อ่าค่ะ
วิธีการเข้า autopilot นะคุณก็คือเรา ขับเกียร์ D อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
เราแตะเข้าสองครั้งหนึ่งสอง จะขึ้นเป็นสีฟ้าแบบนี้ จะใช้ได้เฉพาะตอนที่มีเส้นประเท่านั้น เขาจะจับเส้นประของถนนตอนนี้เราเอามือออกแล้วเห็นไหม
อืม ค่ะ
แต่ถามว่าเราไว้ใจมากไหมก็ไม่ค่อยนะ
ด้วยความที่เขาบอกว่าถนนที่ไทยอ่ะบางทีมันมีเส้นบางทีก็ไม่มีเส้นบางทีเส้นมันเบี้ยว
อืม
ระบบเซ็นเซอร์ก็ <laughs> อาจจะยังงงๆ
ใช่ ก็ คุณอย่าไปไว้ใจอะไรมากขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่าถ้า
ใช่ เพราะอย่างอาตอนนี้ถนนเราก็ มีเส้นปะปกติ
ใช่อันนี้เดี๋ยวอันเนี้ยพอรถเยอะๆเงี้ยเราจะเริ่มไม่กล้าละ
ค่ะ
เราจะเริ่มไม่กล้าใช้แล้วเพราะว่า ยังไงเราก็รู้สึกว่าความปลอดภัยต้องมาก่อนนะเราเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าใช้แต่แม้เวลามีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหรือวิ่งผ่านเนี่ยมันจะเห็นหมดเลยเห็น
อืมถูกต้อง เฮ้ยแต่รถเขาเป็นแบบรูปทรงของรถที่ผ่านเลยนะ
ใช่เห็นหมดเลย
เอออย่างรถเก๋งก็เป็นทรงนี้
เนี่ย คราวนี้เราชอบตรงที่ว่าพอรถมันมาทางขวาอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าอ๋อมันมีรถมาบางทีมันอยู่ในมุมอับที่เราไม่เห็นน่ะ
ค่ะ อือหือ
ไอตัวนี้มันเห็น
อ๋ออ่าจริงด้วยนี่ขึ้นเซ็นเซอร์ให้ด้วย
อ๋อเขามีกล้องใช่ไหม เห็นปะเนี่ยเนี่ยใช่อย่างทางขวาอย่างที่แบบเฮ้ยพี่ไม่เห็นจริงๆว่ะแต่อันเนี้ยพอเรามองจอปุ๊บเราจะเห็นมากขึ้น
อืม อืม
กลายว่าเออโอเคเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมาเห็นไหมรู้เลยเห็นไหม มันก็จะรู้หมด
อ่าใช่ช่วง blind spot ตรงนี้
ใช่อันนั้นเราเหยียบเร็วขึ้นนะอันนี้หกสิบแปดนะ
ค่ะ อ่า
โคตรเร็วเลยว่ะ โอ้ my god
คุณพี่ค่ะ
พอเหอะพอเหอะเราเอาจริง
<laughs> หวาดเสียว
เราไม่คือด้วยความที่บนท้องถนนเราไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้เนาะเราควรขับให้ปลอดภัย
ใช่ อาจจะต้องแบบไปตรงถนนที่มันโล่งกว่านี้เพราะตอนนี้ข้างหน้ารถเยอะประมาณนึงเราก็จะเหยียบเร็วมากไม่ได้อืม
เยอะเยอะเยอะ มันจะอันตรายเมื่อกี้ตอนเหยียบสัมผัสสัมผัสได้ไหมว่าหลังเราแบบติดเบาะนิดนึง
ใช่ เพราะเมื่อกี้รู้สึกแบบ
มัน
เออมันจะอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่แต่เราเป็นคนขับรถช้าเป็นคนขับรถปลอดภัยเอาจริงเราคนขับรถแบบค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบคือปกติเวลาเราขับรถสันดาปทั่วไป
อ่าฮะ
เวลาเหยียบอะเราก็เหยียบได้เต็มเต็มน้ำหนักเท้าแต่อย่างเงี้ยเราต้องเกรงไหม
อือฮึ อ่ามันจะรู้สึกเร็วอ่ะ
เออ
มันรู้สึกว่าความเร็วมันขึ้นเร็วมากๆจน
เพราะยี่เหมือนแตะนิดนึงมันก็ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันอันน่ากลัวเอางี้ไหมพี่โออยากลองดูไหม
เสียวๆอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถแล้วให้พี่หยกลองดีกว่า
ได้ขับด้วยเหรอ
ใช่ก็ไหนๆก็เป็นเดทแล้วไงเราก็ต้องให้ต้องให้คนที่เป็นคู่เดทเราอะได้ขับบ้าง
อ่าโอเค มาค่ะซิสพร้อมค่ะ
เคยเคยไหมเคยไหม
ฮะ
เร็วปะนี่คือเหยียบจริงๆเร็วปะ
เร็ว โอ้ยเมื่อกี้แป๊บเดียวไปแปดสิบห้าแล้วแบบขึ้นจากหกสิบเร็วมาก
เร็วปะ น่ากลัวนะเร็วมาก
อืมเร็วมาก
เดี๋ยวเราหาที่จอดให้คุณได้ลองดีกว่า
โอเคค่ะ
นะ
เดี๋ยวมาดูกัน
เมื่อกี้ Tesla คันเมื่อกี้นะคะตัด
ว่า
ปาดหน้าเราไป
เดี๋ยวนี้ขับเดี๋ยวจะตามคันนั้นทันแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว ขับช้าขนาดนี้
เขาขับเร็วมาก
เราขับเร็วเขาขับเร็วมากเราเราเราเอาปลอดภัยดีกว่าเรา
ใช่ โอเค
เป็นคนขับขี่ปลอดภัยมากๆคือเมื่อก่อนขับรถอ่ะเราจะเหยียบแบบเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยอ่ะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยมัน เปลืองน้ำมันนะ
อืมอืมอืมใช
เหยียบปล่อยเหยียบปล่อย่เราบอกไม่เป็นไรขอ safe ไว้ก่อนขอปลอดภัยไว้ก่อนบางคนบอกฉันเหยียบตลอดก็ไม่เห็นจะเป็นไรอ่ะแล้วแต่สไตล์คน
อุ้ยแต่คันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันแล้วนะ
ไม่ต้องกลัวแล้วแต่เรากำลังจะเข้าปั๊มน้ำมันไม่ใช่
ใช่ไหม ไอ้ยขับเทสลาเข้าปั๊มน้ำมัน
ขับเทสลาเข้าปั๊มน้ำมันว่ะ อ่าถ้าซัสโก้อยากจะเข้านะคะก็สามารถสปอนเซอร์ได้เลยแต่หลายๆคนจะงงหน่อยว่าเข้าปั๊มน้ำมันมาทำไม
เข้ามาทำไม
สวัสดีปั๊มน้ำมันด้วยนะคะ
นี่ค่ะแบบพี่ๆพนักงานก็หันมามองด้วยสายตาแบบเอียง
เข้าทำไม ขับเทสลาเข้าปั๊มน้ำมัน
เขามีที่ชาร์จนะจ๊ะ
อ๋อนี่มีที่ชาร์จไฟฟ้า
อ่าที่นี่ชาร์จให้อันนี้เป็น
อ่ะงั้นเราจอดตรงนี้เดี๋ยวให้พี่หยกเขาเรียกว่าย้ายแล้วกัน
โอเค
นี่ไหมถึงจะไปปั๊มน้ำมันแต่ที่ชาร์จ อี วี เห็นไหม ต้องมี
ใช่ค่ะ
ปึ๊บอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวรถนิดนึงเนาะอ่าอันนี้เรามาดูกันว่าเห็นไหมมีปรับว่าแบบ
โอเค
เขาเรียกนะพวงมาลัยเราจะเอาแบบ sport comfort ก็นุ่มๆหน่อยพี่หยกได้แบบไหนเดี๋ยวตัวนี้จัดให้
ค่ะ อืม เอาเป็น comfort กันแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นมือใหม่สำหรับคันนี้
เนาะ ใช่ให้สาวๆเขาขับเนาะ comfort ใช่ไหมฮะแล้วก็เบรกเอา
เอออย่าเพิ่งแบบ
standard ก็ได้
ค่ะ
เมื่อกี้ stopping เห็นไหม
อืม
ยังหนืดเลย อัตราการเร่ง เอา chill ไหม
ไม่รุนแรงจนเกินไป
เอาพอเหมาะพอเหมาะ
เออเบาๆพอ
เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาลองพี่หยกขับกัน
โอเคค่ะ
ฟังนะฟังนะพร้อมหรือยังกับการขับรถ
พร้อมค่ะพร้อมมากค่ะ
โอเคไปลุยกัน
ไปค่ะ
รถฉันจะปลอดภัยใช่ไหม <laughs> ไปค่ะ โอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนคนขับเรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อย
อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็เมื่อกี้มีการปรับกระจงกระจกกันเยอะอยู่นะคะเบาะเบอร์อะไรอย่างนี้เพื่อให้มันแบบใช่ความถนัดงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
อ่ะ พอตามความสูงเนาะ ไป ลุย ไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวเผื่อเผื่อสปอนเซอร์เข้านี่นะคะที่ปั๊มนี้เขามี
เดี๋ยว
<laughs> ที่ชาร์จ อี วี ด้วย
ช้าใช่
ถ้าซัสโก้จะเข้าแล้วก็ตอนนี้คือจังหวะที่ดีมากคือขายเก่งมาก
หรือจะเป็นบริษัท อี วี Anywhere ก็ได้นะคะ
ได้ใช่นะคะได้หมดทุกอย่างนะคะ
ได้เลยค่ะ
คือจะบอกตอนนี้อะไรก็เอาแล้วนะคะไปพี่หยกลุย
ไปค่ะ
ให้ทุกคนดูกล้องก่อนเลยว่าโอ้โหกล้องนี่คือดีมากรอบคันชัดเจนสวยงาม
อ่า ใช่ค่ะอันนี้ตอนที่เราเข้าเกียร์ R
ใช่เกียร์อาโอเค
อ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้อ่ะถอยนะคะ
ไป ไปเลย
อุ๊ยเมื่อกี้แตะนิดเดียวเลยนะ
ใช่ปะ
เออ
แล้วว่าเราปล่อยออกเห็นไหมมันจะหนืดใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่าอาจจะมีแบบกระตุกบ้างนะคะเพราะว่ายังไม่คุ้นเท้ายังไม่ชิน นี้
เวลาเขาชวนสาวไปเดทเขาจะชวนไปกินข้าวนะ
ใช่ชวนมากินข้าวชวนมาขับรถ
ของเราคือ ชวนมาขับรถ
<laughs> หมายถึงให้สาวขับรถให้ด้วยนะ
<laughs> อ่าระวังหน่อยนะ อ่า
เฮ้ยมัน smooth มากเลยอะ
smooth ไหม
smooth มากด้วยความที่แบบมันไม่มีเสียงเครื่องอะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลื่น เดี๋ยวนะจะลองปล่อยลองปล่อยคันเร่ง
เอาละ เห็นไหมพอปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะหนืดใช่ไหม
ใช่
อ่ามีความหนืดหนืด
ก็เหมือนเป็นการช่วยเราเบรกประมาณหนึ่งเลย
ใช่
อืม
ใช่ใช่เรารู้สึกปลอดภัยนะแต่ว่าคนที่ขับรถมาจะรู้สึกว่าทำไมมันเบรก
ใช่
ฉันไม่ได้เบรกนะ
ใช่ใช่
มันเป็นคล้ายๆพวก one pedal อ่ะก็คือแบบคล้ายๆกับคันเร่งอันเดียวแก้ได้หมดอะไรเงี้ย หรือเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่าฮะ
อันนี้เราเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวไง
<laughs> อ๋อ บอกไปเราเราเปิดเออจริงแต่มันก็ต้องเลี้ยวซ้าย
เหรอ เออมันมีมันมีทางเดียวไง
คือเราเป็นคนติดติดเปิดมากกว่า
อืม
เดี๋ยวเรากลับรถ
ได้ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็คือเตรียมกลับบ้านกันเป็นไงบ้างพวงมาลัยแบบ comfort ดีไหม
พวงมาลัยรู้สึกไวหมายถึงว่าถ้าแบบ
อันนี้เป็นแบบ comfort ถ้าเราจะปรับก็ได้นะ
ซ้ายขวานิดนึงอ่ะมัน
ถ้า standard อะเดี๋ยวเราปรับ standard หน่อยโอเคพวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอีกหน่อยนึง
อาหนืดขึ้นใช่ดีกว่าค่ะ
ดีไหมดีไหมนี่ดีไหมดีกว่าเนาะกำลังเหมาะ
รู้สึก comfort อ่ะเห็นไหมเมื่อกี้เผลอปล่อยเท้า
มันมันเหมือนมันเบรกให้เลยใช่ป่ะ
ใช่
แค่ปล่อยเท้าก็เหมือนเบรกอัตโนมัติแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากลับรถใต้สะพานนั้นนะ
อ่ะเนี่ย ค่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาขับเนี่ยตอนปล่อยเท้าอะต้องค่อยๆมากๆเลยอ่ะ
กลับรถ ใช่ต้องค่อยๆหน่อย
ต้องฝึกนิดนึง
อ่า
อ่ะเราเจอรุ่นพี่ อี วี นะคะ
Porsche Taycan S คือตอนแรกอาจจะซื้อ Porsche Porsche นี่แหละแต่ว่าเออเขาบอกคนไทยเนี่ยมีชื่อเล่นของ Porsche โดยเฉพาะก็คือ Porsche
อืม
แต่จริงๆก็เสียงว่า Porsche ก็คือ
โอ้
บอกเขาว่าจะไปซื้อรถเขาบอกว่ารอปีนึง
จริงเหรอไทคานอะนะ
ปีนึงเขา จะเอาชิปมันขาด
อ๋ออ่ะช่วงนี้
ชิปชิปมันขาดก็คือชิปไม่มี นะฮะนี่เวอร์ชันสุภาพ
ค่ะหรือว่าชิป
ชิปไม่มีนั่นแหละ
อ่า
<laughs> นะฮะก็เลยก็เลยไม่ได้เอาด้วยแหละเพราะว่าจริงๆก็หนึ่งก็คือราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยแล้วก็ต้องรอรถนานพอสมควรเหมือนกันประกอบกับตอนนั้นเราเริ่มที่จะขายเบนซ์แล้ว
<laughs> อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นมันก็เลยทำให้เราอาจจะไม่มีในตัวของเขาเรียกว่ารถขับ
ค่ะ
เนาะ
อ๋อก็เลยต้องรีบนิดนึง
ใช่ระวังนะระวังนะเขาไม่ยอมนะบอกไว้ก่อน
ค่ะ เราก็ไม่ให้ <laughs> ไม่มันต้องสลับกันไปไง
<laughs> โหดมากขับรถโหดมาก คือจนถึงตอนนี้นะบอกเลยว่าเราขับรถปลอดภัยสุด
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ เราเป็นคนขับรถค่อนข้างค่อนข้าง safe มากๆเราก็ห่วงชีวิตคนอื่นด้วยแหละแล้วก็ห่วงชีวิตเราด้วยอะไรเงี้ยก็ ขับรถไม่เร็วมากแต่ถ้าถ้ามันมอเตอร์เวย์แบบโล่งๆก็เร็วอยู่นะแต่ถ้าแบบประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบเร็วเวอร์อะไรเงี้ย
ค่ะ
หกสิบแปดสิบอะไรเงี้ยพอละ
แต่คือตอนเนี้ยรู้สึกเกรงมากเลยนะ
ไปเรื่อยๆนี่พอเขาเข้าหมู่บ้านยี่สิบเอ็ดล้านไป
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวของเราก็เข้าหมู่บ้านสี่
สี่สิบล้าน
สี่สิบล้าน
คุณต้องพูดว่าสี่ล้านคุณทำมุกเราพังอ่ะเอาใหม่
<laughs> เข้าสิ เราอยากเล่นด้วยอ่ะ
คุณ เนี่ยมือใหม่อ่ะวงการตลกของเราจะไปถึงไหนกันอ่ะ
เฮ้ยอันนั้นมันซ้ำๆแล้วไง
ระวังลน อ่าซ้ำกัน
เราก็ต้องแปลกใหม่
อันนี้คือแนวฉีก
ใช่
แล้วคนจะคิดว่าทำไมพี่หยกเล่นแบบนี้ฉีก
เป็นคน
มาแนวฉีก
ขาดไปเลยอ่ะ
อันนี้
เออ
พอพอได้ขับปุ๊บเนี่ยรู้สึกต่างจากรถแบบสันดาปไหม
ต่างเยอะมาก feeling ในการแบบเรื่องคันเร่ง
อืม อือฮึ
โดยเฉพาะเลยที่แบบรู้สึกแปลก
แปลกขับแล้วรู้สึก
อืม
โก้หรูไหมขับ
ก็หรู
ไม่ได้โก้หรูที่เป็น Tesla ใช่ไหมแต่โก้หรูที่เป็น
ค่ะ
อี วี
ใช่
ฉันขับรถไฟฟ้าอยู่
อืม รู้สึกเป็นคนรักโลก
<laughs>
เป็นผู้หญิงสีเขียว
รักโลกเรารักเราหรือเปล่าโอ้โหเป็นไง
โอ้ยไม่มีใครรักเรา
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเทไปแล้วเพิ่งบอกว่ามีแฟน
<laughs> ขอโทษขอโทษ
เต็มข้อ อ่ะอันนี้อันนี้เริ่มโล่งแล้วคุณอยากลองเหยียบไหม
ค่ะ ได้
อ่ะพร้อมนะหนึ่ง
ทุกคนพร้อมนะคะ
สองสามไป โอ้
<laughs>
สนุกไหมสนุกไหม
มันเร็วมาก
เร็วมากจริง
มันเร็วมาก
คือมันเหมือนมันเหมือนรถบังคับอะคุณผู้ชมคือเหยียบปุ๊บมันก็แบบไปเลยถ้าใครนึกไม่ออกนะ
รู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่แบบยังขับรถไม่แข็งอ่ะจะไม่เหมาะ
อ่ะใช่
เออเพราะว่า
มันเร็ว
ใช่แล้วอาจจะแบบ control แบบ
อยาก
เบรกไม่ทันอะไรไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อยากลอง autopilot ไหมกดลงสองครั้งกึกกึก สองครั้งเร็วๆสิ
อ๋อ
อ่านี่เห็นไหม
<laughs>
ไม่ถ้าถ้าเราแตะเหยียบเบรกปุ๊บมันจะหลุดเลย
โอเคอ่าอ่าเข้าใจแล้ว
อ่ะ อ่ะเอาลองดูหนึ่งสองสาม
เบรกก่อนนะ
ไม่ต้องไม่ต้องดันลงได้เลยสองครั้ง
ให้มันหลุด
อ่ะตอนนี้ autopilot ละ
โอเคมันจะมีความหน่วงตอนที่ autopilot
ความเร็วสูงสุดแปดสิบ เอาจริงๆมันเหมือน เราไม่ค่อยไว้ใจมันใช่ไหมเพราะมันมันมีความแบบเหมือนเขาเข้าเลนล็อกให้มันตรงอ่ะ
ใช่ใช่ อะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเหมือนรถมันขยับ
ตอนนี้เรากำลังเข้าโค้งแต่เราก็ไม่กล้าให้เขาเข้าโค้ง <laughs> เราก็ยังจะต้องแบบประคองพวงมาลัยอยู่
ยังไม่กล้ายังไม่กล้า คือมัน เอาจริง
อ่าตอนนี้ก็ต้องเบรกอะนะคะ
ใช่ต้องเบรกคือมันเหมาะกับ
อืม
ทางโล่งๆอะเนาะเพราะว่ามัน
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆมันเรายังไม่ชินด้วยแหละเนาะความใหม่ของเรา
อืม อันนี้ใหม่มากจริงๆนะคุณเบิร์ตเพิ่งรับมาเลยอ่ะ
ใหม่ของเรา ใช่บางคนบอกว่าคนอื่นนี่ไม่ใช่รีวิวรถแล้วเราก็ไม่ใช่คนที่แบบ แบบเราไม่ใช่นั่งรีวิวรถอ่ะ วันนี้เราพาสาวมาเดทอะคุณเข้าใจใช่ไหมอะ
เราแค่พามาขับรถเล่นนะคะ
พาสาวมาเดทเดี๋ยวรอบหน้าพาหนุ่มมาเดทดีกว่าเออ
โอเคใครอ่ะ
นั่นสิใครดีนะ
ใครจะเป็นหนุ่มคนนั้น
ใครดีสักคน
ให้แบบเพื่อนๆคอมเมนต์มาดีกว่าว่าอยากให้พาใครมา
เพื่อนๆคอมเมนต์ดีกว่าว่าอยากให้ดุจพาสาวหรือพาหนุ่มมาเดท เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการสร้างประเด็นใหม่อีก
ใช่
เดี๋ยวสร้างประเด็นใหม่อีกพี่ดุจแบบจะจะพาเด็กสาวหรือกับกับหนุ่มกันแน่
เออ
เนาะจริงๆมันเป็นคอนเทนต์อ่ะ มัน <laughs> เป็นคอนเทนต์เฉยๆใช่แอร์แรงมากนะเดี๋ยวเปิดแอร์แรงสุด
ทุกอย่างมันคือคอนเทนต์ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเล็บเล็บชาไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะแอร์มันเย็นมากเลย
ใช่แอร์เย็นมากนี่คือเวลาเปิดแอร์เบอร์สิบนี่ก็ถือว่าแรงลมก็ถือว่าแรง
เฮ้ยแต่เก๋มากเลยเพราะว่าคันนี้ก็คือปุ่ม control ทุกอย่างก็อยู่ในหน้าจอใช่ไหมเราปรับองค์ปรับแอร์ก็คือใช้หน้าจอหมดเลย
ใช่ เขาเอ่อคนขายให้เราเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแท็บเล็ตมีล้ออะ
อื
ทุกอย่าง control จากหน้าจอเป็นหลัก
ม
แล้วก็มีล้อวิ่งไป
เล่นเกมได้ด้วยใช่ไหม
เล่นเกมได้อันนี้เป็นโมเดลอังกฤษเป็นยู
อืม
เค ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้
ว้าว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันโมเดลเนี้ยมันก็จะเพิ่มแค่ตรงฟีเจอร์ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะแพงกว่า ตัวฮ่องกงอยู่เหมือนกัน ดังนั้นหลายๆคนก็เลยคิดว่าเออถ้าไม่ได้ใช้ก็ ไม่ซื้อก็ได้
อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่ามันต้องเพิ่มแบบหลักแสนนะ
ก็แรงอยู่นะ
แรงอยู่
ถ้าบางคนแบบไม่จำเป็นต้องดูอะไรพวกนั้นบนรถอ่ะ
ใช่เป็นยังไงบ้างพี่หยกขับมาสักพักแล้วชอบไหม
ชอบค่ะแต่ก็ยังงงๆอยู่
อ่ะเบรกขวาหน่อยกันเราไม่ต้องไป
ยังมีแบบ
เบรกขวาหน่อย
หน้าซีดอยู่นะคะตอนนี้
เอาจริงแอบแอบตกใจการขับรถเขาเหมือนกันนะ
โอ้ แอบตกใจตัวเองเหมือนกันเพราะว่าปกติถ้าขับรถธรรมดาไม่ได้เป็นอย่างนี้
อ่ะคิดซะนะ เพราะว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ามันมันดูแปลกขึ้น เพราะมันเดี๋ยวมันเหมือนเหมือนมันเบรกเองใช่ไหม่มันจะรู้สึกแบบอย่างนั้น
ใช ใช่ โอ้
แต่มันมันปลอดภัยดีนะ
ปลอดภัยค่ะ
แต่แค่งงๆ
มันยังงงอยู่
เพราะบางจังหวะเราอยากให้รถไหลใช่ไหมมันไม่ไหล
มันเหมือนแบบถ้าเป็นรถธรรมดาเราปล่อยคันเร่งปุ๊บมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นไงมันแค่ชะลอเบาๆแต่อันเนี้ยมันจะ
อ่า ใช่ เหมือนมันเหมือนจะพยายามค่อยๆเบรกให้เราเลยเนาะ
จึกอย่างเงี้ย ใช่แล้วเราก็เอ๊ะหรือแล้วเราควรไปเหยียบเบรกไหมหรืออะไรยังไงเอาเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
ลืม
อันนี้ก็จะมีหลง
ลืมซอยด้วยนะคะ
หลงเรื่อง
ด้วยพื้นที่ถนนถนนที่แบบไม่คุ้นเคยด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวที่ยังเป็นซ้ายขวาอยู่
ไฟเลี้ยวด้วยปะ ใช่ครับ คือใช่ไหมพอขับรถยุโรปจะประมาณเนี้ย
ใช่
อันนี้ก็คือ
เพราะว่า
พอปรับโหมด standard ปุ๊บเนี่ยพี่หยกจะเห็นเลยว่ามันมันเหยียบได้เร็วขึ้น
เออ อ่าเมื่อกี้หัวติดแบบไม่รู้ตัว
ใช่โอ้ติดเบาะเลยเพราะว่ามันเร็วขึ้นแต่ขนาดโหมด
อ่า
chill แล้วเนี่ยก็ยังเร็วมาก
ค่ะ
เร็วมากๆเลย
แต่อย่างหนึ่งที่ชอบอะ ฝากระโปรงหน้าเขาอะมันไม่ขึ้นมาคืออันนี้มัน slope ลงใช่ไหม
อ๋อมันไม่บังใช่ไหม
ใช่มันไม่บังแบบวิสัยทัศน์ ทำให้แบบมองแล้วก็รู้สึกโล่ง
โล
นี้แล้วก็แบบขับแบบค่อยๆสุดๆสนุกค่ะ
อ่า เป็นไงมั่งชอบไหมสนุกเนาะ เป็นเป็นเดทบนรถที่โรแมนติกไหมฮะ
ตื่นเต้น
เราเราไม่รู้สึกอย่างนั้นเลย <laughs> เราเราไม่รู้สึกโรแมนติกเลยเรารู้สึกแบบลุ้นตลอดเวลา
เป็นเดทแบบตื่นเต้นค่ะ ไม่มี อะไรคือโรแมนติกไม่รู้จัก
ก็เหมือน เหมือนเป็นการขับรถที่เราลุ้นตลอดเวลาแบบ
คุณพาฉันมาทำอะไรคุณบอกฉันพาพาฉันมาเดทฉันก็นึกว่าแบบเอออุตส่าห์แต่งตัวสวยมานี่ให้มานั่งเห็นอย่างนี้ใส่
<laughs> ลุ้นมั้ง
เสื้ออะไรมาก็ได้
ใส่เสื้อเกราะมารอบหน้าเอาจริงๆนะใส่เสื้อเกราะมา
<laughs> อาจจะถึงแล้วนะคะตอนนี้
เราถึงแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่บ้านดีกว่าบาย ในที่สุดก็ถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพโอ้โห
สวัสดีภาพ
แทบจะลงไปข้างล่างแล้วแบบพื้นดินของฉัน
เอ้ยมันอะไรขนาดนั้น
มันมัน
ฉันก็เสียวเหมือนกันนะตอนคุณขับอะ
<laughs> นักจริงเหรอเราขับรถปลอดภัยมากเลยนะ
มันจะมีบาง moment ที่แบบเอ้ยเอ้ย
แต่เราขับรถเก่งนะ
ใช่แต่คุณนดุจขับรถปลอดภัยจริง
จริงๆคือเอางี้คือตอนนี้เราก็ได้ขับ Tesla แล้วนี่ก็คือแบบเป็นครั้งแรกที่เราได้ออกถนนกันด้วยรถ
ๆค่ะ
อี วี ด้วยเนาะยังไงก็อันนี้นะคะก็ใครใครอยากดูรีวิวเต็มเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนละกันยังไงก็ต้องจริงๆต้องไปลองใช้ดูก่อนแหละ
อืม
วันนี้ก็คือเอาตรงเหมือนพาพี่ออกมาสัมผัสกับ อี วี ด้วยเนาะแล้วก็ให้ทุกคนรู้ด้วยว่าตอนนี้เราขับ Tesla และเพื่อที่จะแบบอนาคตเนี่ยจะได้ต่อยอดไปในทางรถ
ค่ะ
อี วี มากขึ้นนะคะ
ก็หรือว่าสปอนเซอร์คนไหนนะคะที่เป็นสาย อี วี จะเข้าก็สามารถเข้ามาได้เลย
ขายเลย ขายเลย
ขายสิคะยุคนี้จะรออะไรข้าวยากหมากแพง
จริงค่ะจริงค่ะค่ะ อี วี คนไหนอยากให้รถนดุจมาลองดูอะไรอย่างนี้นะคะก็จัดมาได้เลยนะคะสำหรับรายการของเราได้เวลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปล่ำลากันในบ้านดีกว่า
ค่ะ ค่ะ คน
เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบ ค่ะพูดส
ชอบใช่ไหมั้
นๆ แต่ว่าถ้าจะให้แบบ
ชอบไหม
เรียกว่าเราอ่ะเป็นมือใหม่ในการขับ Tesla เลย เพราะว่าวิธีการขับอย่างที่บอกว่ามันจะไม่เหมือนรถน้ำมันทั่วไป
อืม จริง แต่ขับสนุกเนาะ
อืม สนุก
เป็นเดทเป็นเดทที่แปลกปกติเขาจะพาไปเดทแบบไหนนะกินข้าว
แล้วไหนอาหารเราอ่ะ
ไม่มีอาหาร อาหารเดี๋ยวเอาบะหมี่แห้งในบ้านกิน
<laughs> โอเคได้
โอเค เจอกันใหม่เทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ
ดี บ๊ายบาย